นี่คือ Strategic Man Podcast ความลับของความสำเร็จในการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจ นำเสนอโดยพันเอกดอกเตอร์อรรถสิทธิ์ หัสถีธรรม หรือดร.หนุ่ย Strategic Man
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ มากันแต่เช้าเลยนะฮะผมอยู่ที่ จังหวัด ราชบุรีนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ อากาศเย็นสบายนะครับ ก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากท่าน ตอนนี้พักอยู่ที่ไม้แก้วรีสอร์ทนะฮะ บรรยากาศก็ โอ้อากาศเย็นสบายนะฮะ รู้สึก แดด อ่อนๆนะฮะ ลมเย็นๆ อุณหภูมิประมาณ น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบ องศานะฮะ กำลังเย็นสบายเหมือนนั่งเปิดแอร์อยู่กลางแจ้งเลย นะ วันนี้ก็เลย มีเรื่องราวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในตอนเช้านะครับ ในหัวข้อ สาม หนทางไปสู่ความสำเร็จในแบบของคุณนะครับ เช้ามีเวลาว่างนะฮะ แล้วก็บรรยากาศดี บรรยากาศอยู่ในสวนเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงนก เสียงจิ๊บจิ๊บเนี่ย ผมเห็นว่ามันเป็นบรรยากาศที่ที่ที่ดีนะฮะ ก็เลย เอามาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเค หัวข้อเช้าวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นเรื่อง สามหนทางไปสู่ความสำเร็จในแบบของคุณนะครับ นะก็มีเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ที่ผมดร.หนุ่ย Strategic Man ก็จะเอามาเล่าให้ท่านฟังอยู่อยู่เป็นประจำนะฮะ อาจจะวันเว้นวันนะฮะ อาจจะบางทีจะมาช่วงเช้ามาบางวันมาสามทุ่มก็ ดูโอกาสดูความความพร้อมของของผม เป็นหลักนะฮะ วันนี้ตอนนี้พร้อมในช่วงเช้านะฮะ บรรยากาศดีก็เลยมาลุยเลยตอนเช้านะ สักครึ่งชั่วโมง เอาสิ่งดีๆ เอาประสบการณ์ดีๆ เอาเคล็ดลับดีๆในการใช้ชีวิต มาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ โอเคนะฮะ หัวข้อวันนี้ก็ สามหนทางในการไปสู่ความสำเร็จในแบบของคุณนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามา ผมค่อยๆเล่าให้ฟังนะฮะ ท่านก็ ฟังไปนะฮะ เพลินๆไปนะ ไม่ไม่มีไม่ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ ข้อแรกเนี่ย สามหนทางในการไปสู่ความสำเร็จในแบบของคุณเนี่ย ข้อแรกคืออะไรนะฮะ ข้อแรกคือ จงฟังเสียงภายในจากใจของท่านนะครับ เพราะคนที่รู้ดีที่สุด ว่าท่านต้องการอะไร ไม่ใช่ใครคนอื่นนะฮะ แต่เป็นตัวท่านนั่นเองนะครับ <coughs> คือคนเราเนี่ยเกิดมาชีวิตเนี่ยแน่นอนครับ เราต้องการความสุขในชีวิตนะฮะ ทุกคนเนี่ยเกิดมาต้องการความสุขในชีวิตนะครับ ท่านดาไลลามะเนี่ย ที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวทิเบตเนี่ยเป็นเป็น เป็นเป็นพระสงฆ์ในนิกายของทิเบตที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะฮะ ท่านก็บอกว่า วัตถุประสงค์ของการเกิดขึ้นมา ของคนเราเนี่ยก็คือ เราต้องการมีความสุขในชีวิตครับแต่ว่าความสุขในชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะเพราะฉะนั้นการที่เราดำรงชีวิตอยู่เนี่ยนะฮะ เราก็ นำไปสู่ความรู้สึกความสุขในชีวิตซึ่งไอ้ความสุขในชีวิตเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไร จริงๆแล้ว เราต้องถามตัวเองครับ มันจะเป็นความคือคนเราทุกคนเนี่ยมันมีลักษณะเฉพาะของแต่ละคนอยู่แล้ว นะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเรามีตัวตนยังไงเรามี ดี เอ็น เอ ยังไงนะฮะ ความต้องการอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกถูกฝังอยู่ในสมองในที่เป็นตัวตนของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาความสุข ทำให้ชีวิตมีความสุขเนี่ยมีความสำเร็จในแบบของเราเองเนี่ย เราต้องถามตัวเราเองนะฮะ ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรนะฮะไม่มีใครที่จะมาตอบแทนเราได้นะฮะ พ่อแม่เพื่อนฝูงพี่น้องครูบาอาจารย์ เขาก็ตอบแทน บอกเราไม่ได้ว่าเราต้องการอะไรแต่เขาจะสังเกตได้ว่าเราชอบอะไรเราทำอะไรเก่ง สิ่งที่เป็นตัวเราเนี่ยมันจะสะท้อนออกมา ให้คนอื่นเห็นนะฮะเขาอาจจะบอกเราด้วยการสังเกตที่ตัวเราเพราะฉะนั้นแต่ที่ดีที่สุดก็คือ ท่านต้องฟังเสียงตัวเองนะครับฟังเสียงตัวเองฟังเสียงภายในของตัวเองเนี่ยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวเอง เราทำอะไรแล้วสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขในชีวิตเนี่ย มันคืออะไรจริงๆเราเราเจอสิ่งพวกนี้อยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ย เราไม่ฟังความรู้สึกของเรานะฮะเรามักจะไปฟังเสียงรอบๆข้างว่าเฮ้ยไอ้นี่ดีไอ้นั่นดีอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านอยากจะสำเร็จในแบบในแบบที่เป็นตัวของท่านเนี่ย ท่านจะต้อง ถามใจตัวเองนะฮะโอเคในการถามตัวเองเนี่ยบางทีมันใช้เป็นกระบวนการที่ใช้เวลานะมันไม่จะไม่รู้ในในทันทีหรอกมันต้องเฝ้าสังเกตนะฮะบางคนรู้ตัวเองเร็วนะฮะก็โชคดีไปนะฮะได้ค้นพบเส้นทางแห่งความสำเร็จในชีวิตของตัวเองในในอายุน้อยๆเนี่ยเขาจะมีเวลาที่จะไปสู่ความสำเร็จได้มากขึ้นนะฮะบางคนเนี่ยกว่าจะเจอเส้นทางของตัวเองเนี่ยใช้เวลาไปอายุ สามสิบ สี่สิบ กว่าจะเจอว่าตัวเองชอบอะไร ก็ยังยังดียังกลับตัวทันแต่บางคนโชคร้ายนะฮะ ไม่เคยเข้าใจเลยว่าตัวเองต้องการอะไร คือไม่พยายามเข้าใจ เพราะว่าไปฟังไปฟังในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าตัวเองต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็ แล้วแต่บริบทของแต่ละคนที่แตกต่างกันไป แต่ท้ายสุดแล้วถ้าเกิดว่า เราอยากจะสำเร็จในแบบที่ของเราเนี่ยเรามีความสุขด้วยสำเร็จ ในแบบของเราเนี่ยเราต้องถามใจตัวเองครับเนี่ยเหมือนผมเนี่ย นะฮะ ผมกว่าจะใช้เวลาในการที่จะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเนี่ยก็เกือบโอ้โหเกินมา เกือบครึ่งชีวิตเนี่ยนะฮะแต่ก็ยังกลับตัวทัน นะฮะจากการเป็นข้าราชการรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีความสุขมันไม่ใช่ตัวเราก็ออกมาเป็นผู้ประกอบการมาทำธุรกิจมาแบ่งปันมาให้ความรู้คนนะฮะทำธุรกิจในแบบที่เราชอบเราก็มีความสุขนะฮะเสาร์อาทิตย์เราก็มีเวลาเป็นของตัวเองมีอิสระ ในในเรื่องของเวลาอิสรภาพทางด้านเวลาอิสรภาพทางด้านการเงิน เงินนี่ไม่คำว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเรามีเงินมากมายมหาศาลนะ มีใน ระดับที่เราสามารถใช้ชีวิตในแบบที่มีความสุขในแบบของเราได้มันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายมหาศาลแต่มันเป็นเงินที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเราแล้วเราก็มีความสุข กับการใช้ชีวิตแบบนี้นะมีความสุขในทุกๆวันนะตื่นเช้ามา ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นจันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะว่าทุกวันมันเหมือนเหมือนกัน เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำทุกๆวันนะฮะ นี่ก็คือการที่เราค้นพบความสำเร็จในในในแบบของเรานะฮะนี่คือข้อที่หนึ่งนะฮะในเช้าวันนี้นะฮะ มาดูข้อที่สองคราวนี้พอท่านฟังเสียงภายในของท่านแล้วเนี่ยนะท่านก็จะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร วินาทีที่ท่านรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเนี่ย ท่านก็จะเริ่มวางแผนแล้วเฮ้ย ข้างในอนาคตเนี่ยเราต้องการเป็นอย่างนี้นะนี่คือความสุขของเรานะเมื่อเราไปอย่างเราเรามีชีวิตในแบบนี้เราจะสำเร็จ และเราก็จะมีความสุขด้วยเราก็เริ่มวางโรดแมพเลยนะวางแผนเป้าหมายระยะ เริ่มต้นจากระยะยาวก่อนเอออีกอีกห้าปีเฮ้ยเราตั้งเป้าหมายว่าไว้ยังไงนะแล้วก็ค่อย เออเขาเรียกว่าวางแผนย้อนหลังนะจากห้าปีข้างหน้าต้องการเป็นอะไรนะฮะแล้วก็ไล่ไปถึงปัจจุบัน คราวนี้จากปัจจุบันไปถึงอนาคตเนี่ยเอ้ยไม่ต้องทำอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือเขาเรียกว่า road map นะก็คือแผนแผนที่ที่เราจะไปสู่ สิ่งที่เราต้องการจะเป็นเนี่ยซึ่งไอ้ความสำเร็จที่เราต้องการจะเป็นคือสิ่งที่เราถามใจตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ชัดแจ้งแจ่มแจ๋วแล้วว่า ลึกๆของเราเนี่ยเราต้องการที่จะ ประสบความสำเร็จในรูปแบบไหน นะฮะเมื่อเมื่ออันนี้ชัดปุ๊บเนี่ยมันจะหลับตาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็น ความสำเร็จในแบบที่เราต้องการเลยแล้วเราก็วางโรดแมพครับ อ่า สามเดือนทำอะไรหกเดือนทำอะไรปีหนึ่งทำอะไรนะฮะปีที่สองทำอะไรปีที่สามทำอะไรปีที่ห้าทำอะไรอ่าวางไปสักห้าปีเนี่ย ท่านก็จะค่อยๆขยับไปสู่ความสำเร็จในแบบของท่านนะฮะ ท่านจะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยมันจะยากช่วงแรกๆครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันจะยากใน ท่านมองเป็นบันไดสมมติเป็นบันไดเนี่ย บันไดขั้นหนึ่งขั้นสองเนี่ยอาจจะเป็นขั้นตอนที่ ยากนะฮะมีแรงฝืดเยอะนะแต่พอมันไปถึงขั้นที่สามที่สี่แล้วเนี่ยมันเริ่มอยู่ตัวแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรในในวิชาฟิสิกส์เขาเรียกว่าโมเมนตัมนะฮะ โมเมนตัมมันก็จะทำให้เราขับเคลื่อนไปจนกระทั่งเราไปถึง จุดที่เราต้องการนะฮะพอไปถึงจุดที่เราต้องการโอเคตอนนั้นเราอาจจะตั้งเป้าหมายเพิ่มอีกก็อะไรก็ว่าไปนะฮะนี่ก็คือ สร้างโรดแมพแห่งความสำเร็จที่สอดรับกับเสียงจากภายในนะฮะจากหัวใจของท่านอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่ามีผู้คนมากมายในโลกนี้นะครับที่ สำเร็จในชีวิตมากแต่สำเร็จในแบบที่คนอื่นบอกให้สำเร็จแล้วลึกๆตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ย ข้าไม่รู้สึกมีความสุขเลยอะไรประมาณนี้ก็จะมีคนประเภทนี้เยอะมากเพราะว่า ให้คนอื่นเป็นคนกำหนดโรดแมปให้ตัวเอง พอทำไปเนี่ยโอเคด้วยความสามารถด้วยความชาญฉลาดก็ทำได้สำเร็จแต่ว่ามันไม่ใช่ความสำเร็จในแบบที่ ที่เป็นตัวตนของของเขาเองเขาก็จะรู้สึกไม่มีความสุขนะท่านจะเห็นผู้คนมากมายที่เฮ้ยโอ้โหสำเร็จมากมายเลยแต่ว่า ก็ยังไม่มีความสุขในชีวิตเพราะมันไม่ได้เป็นความสุขที่เป็นสิ่งที่อยู่ในในตัวตนของตัวเอง ไม่ได้เป็น ดี เอ็น เอ ของตัวเองเพราะฉะนั้น การที่เราจะมีความสุขแล้วก็สำเร็จ คือความสำเร็จเนี่ยมันจะมามันมันจะมาความสำเร็จที่แท้จริงก็คือ จะมาจากความสุขก่อนนะเมื่อเราทำอะไรที่เป็นตัวตนเราเนี่ยเราจะมีความสุขเมื่อเป็นมีความสุขเราจะมีความมันในการทำสิ่งนั้นเราก็จะทำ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 มันก็จะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยความสุขไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะไปถึงจุดที่เรา วาดฝันไว้ได้ในที่สุดนะฮะนี่ก็คือข้อที่สองนะครับก็คือสร้างโรดแมปแห่งความสำเร็จที่สอดรับกับเสียงภายใน เสียงภายในอยู่ในใจเนี่ยอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่ในสมองที่มันฝังอยู่เนี่ยนะฮะต้องหาให้เจอนะฮะ มันอาจจะใช้เวลาหน่อยบางทีหาเจอแล้วอาจจะไม่ใช่ต้องใช้เวลาเป็นกระบวนการที่ต้อง take time นะฮะ ท่านลอง คนในสังคมสังคมทางตะวันตกตะวันออกเนี่ยนะคือประเทศไทยจีนอะไรพวกนี้ เราจะค่อนข้างหาสิ่งพวกนี้ยากเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะวัฒนธรรมของเราเนี่ยบางทีเราก็ให้ฟังครูให้ฟังผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยถามว่ามันดีไหมมันดีแต่บางครั้งเราฟังเสียงข้างนอกมากเกินไปจนเราไม่มาสนใจเสียงภายใน นะแต่คนในโลกตะวันตกเนี่ยนะฮะ เด็กๆและอายุสิบสี่ สิบห้าเนี่ยสิบหก สิบเจ็ดต้องออกไปไปทำงานไปรับจ็อบไป อะไรเนี่ย ลักษณะสังคมเขาจะเป็นอย่างนั้นจึงทำให้พวกไอ้คน ตะวันตกเลยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าถึงตัวตนตัวเองได้แล้วก็สามารถสร้างอะไรในแบบที่ตัวเองเป็นแบบตัวเองได้เราจะเห็นว่า เอ่อ เอ่อเช่นในอเมริกาเนี่ยก็มีมีสตาร์ทอัพมีอะไรเยอะแยะนะเพราะว่า ด้วยวัฒนธรรมด้วยสังคมเนี่ยมันทำให้คนหาคนคนค้นพบตัวเองได้ได้เร็วนะฮะ นี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกในเช้านี้ก็คือ ท่านจะมีความสุขมีความสำเร็จเนี่ยต้องมีในแบบของตัวเองท่านถึงจะมี ความสุขและความสำเร็จที่แท้จริงนะครับเอาละครับไปเราผมพูดไปสองข้อแล้วนะอันนี้มาข้อที่สามก็คือ ก็ ในการที่เราจะเดินทางไปในโรดแมปแห่งความสุขและความสำเร็จเนี่ยเราต้องมีมีร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง นะฮะ ผมเนี่ยทุกวันเนี่ยผมก็พยายามออกกำลังกายพยายามควบคุมอาหารพยายามทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะพยายาม ฝึกสติฝึกสมาธินะฮะนึกถึงสิ่งดีๆเพื่อให้จิตใจเราแข็งแรง ให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับเราก็สามารถที่จะพร้อมมีพลังกายพลังใจเดินไปบนเส้นทางโรดแมป ในชีวิตของผมในที่ผมวางไว้นะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพนะฮะคือ ก็ทำงานถามว่ามันสำคัญไหมเพราะว่าเราต้องกินต้องใช้ต้องต้องต้องมีเงินใช้จ่ายชีวิตเนี่ยเราก็ต้องทำงานนะแต่ร่างกายเนี่ยทำงานได้เงินมาเยอะแยะแต่ร่างกายทรุดโทรมท้ายสุดแล้วเอาเงินมารักษาร่างกายรักษาโรคก็ไม่ work เพราะนั้น ก็บางครั้งก็ต้องแบ่งเวลาในการออกกำลังกายดูแล ร่างกายให้มันแข็งแรงนะฮะออก ผมเนี่ยก็พยายามเดินทุกวันวันละสองกิโลสามกิโลสี่กิโลมีเวลาอาทิตย์หนึ่ง สองสามครั้งสี่ครั้งอะไรก็ ทำไปนะร่างกายเราก็แข็งแรงนะก็ไม่ต้องไปหักโหมอะไรมากก็ขอให้ออกกำลัง ออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอนะส่วนสุขภาพจิตก็คือโอเคนึกถึงสิ่งดีๆนะสวดมนต์ สาระสำคัญคือพยายามฝึกสตินะ การที่เรามีสติที่มั่นคงแข็งแรงเนี่ยเราก็จะเท่าทันอารมณ์ครับ พอเราเท่าทันอารมณ์เนี่ยเราก็สามารถที่จะมีพฤติกรรมหรือว่า react กับอารมณ์ ได้อย่างเหนือชั้นนะเป็นไปในทางที่ทำให้ชีวิตมีความสุข นะครับคือพูดง่ายๆเราเป็นนายของอารมณ์อ่ะ คือคนเราเนี่ยมันมีอารมณ์เกิดรักโลภโกรธหลงมันเกิดขึ้นมาตลอดเพราะมันเป็นธรรมชาติของ ของจิตใจธรรมชาติของสมองที่จะ react กับสิ่งแวดล้อมต่างๆตาฟังหูฟังจมูก ได้กลิ่นลิ้นรับรสกายสัมผัสเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดอารมณ์เกิดอะไรขึ้นมาความรู้สึกต่างๆแต่ว่าเราจะเท่าทันมันไหมนี่ก็คือในความหมายของผมคือสุขภาพใจเนี่ยก็คือการมีสติที่มันคงแข็งแรงครับถ้าเกิดว่าท่าน ทำได้อย่างเงี้ยนะชีวิตท่านก็จะสามารถไปสู่ความสำเร็จในในแบบของท่านเองได้อย่างไม่ยากนะฮะเพราะว่าที่ผมกล้าพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าผมผมทำแบบนี้แล้วผมก็ได้ผลอย่างที่ผมทำนะผมก็ กล้าที่เอามาเล่ามาสื่อให้ท่านฟังนะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ในแต่ละวันนะอาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงดึกก็แล้วแต่ มีเวลาตอนไหนก็จะออกมานะฮะ ท่านใครที่มาเห็นไลฟ์ของผมก็ก็มาติดตามมาฟังกันนะใครไม่มาไม่ทันก็ ย้อนหลังเอานะฮะตามอัธยาศัยนะผมก็ทำหน้าที่ของผมไปแบ่งปัน สิ่งดีๆแบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันความรู้นะฮะก็จะช่วยผู้คนนะฮะช่วยตัวผมเองด้วยนะฮะผมก็จะมีความรู้มีอะไรมากขึ้นนะฮะมันก็ดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย นะฮะโอเค ไลฟ์วันนี้ก็คงประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งสามหนทาง ไปสู่ความสำเร็จในแบบของคุณนะครับก็คือหนึ่ง จงฟังเสียงภายในของจากใจท่านนะเพราะคนที่รู้ดีที่สุดว่า เราต้องการอะไรท่านต้องการอะไรก็คือตัวท่านนะมันจะฝังอยู่ข้างในเราเนี่ยแหละเราค้นหาจากในตัวเราเนี่ยแหละนะนี่คือหนทางที่หนึ่งนะ หนทางที่สองเมื่อท่านรู้แล้วว่าที่แท้จริงเนี่ยท่านต้องการอะไรชีวิตท่านต้องการที่จะ feeling อะไร passion ของท่านคืออะไรนะฮะ ท่านก็วาง road map เลยนะฮะระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอาจจะวางไปสักสามปีนะอย่าไกลไปมากกว่านั้นเพราะว่าเกินสามปีไปเนี่ยมันจะมีความไม่แน่นอนอะไรที่เราคาด ยากที่จะคาดการณ์ได้อย่างชัดเจนแต่หนึ่งปีสองปีสามปีเนี่ยเราพอที่จะเห็นภาพได้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับ นี่ก็คือ หนทางที่สองนะ เมื่อมีโรดแมพแล้วก็ ลงมือทำนะครับแต่การลงมือทำเนี่ยเราต้องมีความพร้อมของร่างกายนะมีความพร้อมของใจนะ มีร่างกายก็ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ จิตใจก็ฝึกสตินะฮะ ฟังสิ่งดีๆเห็นสิ่งดีๆนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือต้องมีสติเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราคงจะไปอยู่ในที่เราต้องมีทั้งสิ่งดีและไม่สิ่งไม่ดีเนี่ยมันเข้ามาผ่านโสตประสาทเราอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นสติเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ท่าน detect ได้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเรา feeling ยังไงเรารู้สึกยังไง นะเมื่อท่านเท่าทันท่านก็สามารถที่จะ มีตอบสนองต่อสิ่งที่เข้ามาได้อย่างมืออาชีพได้อย่างเป็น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 อะไรเป็นนายของชีวิตอะเป็นนายของอารมณ์เป็นเจ้านายของตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่ให้อารมณ์ถ้าเกิดเราไม่เท่าทันอารมณ์เนี่ย เราก็จะถูกไออารมณ์เหล่านั้นมันมาครอบงำเป็นนายของเราให้เราทำไปในสิ่งที่บางทีมันก็ไม่เข้าท่านะฮะโอเคนี่คือ สามหนทางนะฮะไปสู่ความสำเร็จในแบบของคุณนะครับ ก็เอามาฝากท่านในยามเช้านะฮะ โอเควันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมนะครับเอาสามหัวข้อไปสู่ความสำเร็จในแบบของคุณที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตนะครับแล้วชีวิตท่านก็จะมีแต่ความสุขและความสำเร็จนะครับโอเคครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast ความลับของความสำเร็จในการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจ นำเสนอโดยพันเอกดอกเตอร์อรรถสิทธิ์ หัสถีธรรม หรือดร.หนุ่ย Strategic Man